ชื่อดาราพรโพธิ์ทองค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะณเวลานี้
ปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ
สุขภาพไปเช็คมาแล้วหรือไง
ใช่ค่ะ ไปเช็คมาแล้ว ไปตรวจมาแล้วค่ะหลวงพ่อ
ไปตรวจมาแล้วหมอบอกเป็นไร
เป็นเนื้องอกในมดลูกค่ะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตซีสต์ เป็นถุงน้ำในรังไข่ค่ะ แล้วก็มดลูกโต
มดลูกโตอีก
ค่ะ
แล้วอาการที่เกิดส่งให้เรารู้สึกอึดอัดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มันจะมีอาการปวดหน่วงๆอยู่ค่ะ
มีปวดด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปวดด้วยอึดอัดด้วย ท่านเทวดาอยากจะถามว่ากรรมอะไร
กรรมอะไรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
กรรมอดีตนั่นแหละหนอ นางนี้นั่นแหละพอ แต่ก่อนหนอเป็นชายนั่นแหละท่านรู้ไหมทำไมร่างกายเรา จึงเจ็บปวดมากมายนั่นแหละหนา นางเคยพ่นพิษให้สัตว์นั่นแหละครา เห็นเป็นเช่นนั้นหนาแหละท่านแล
เกิน20 วัน
พ่นพิษหมายความว่าเอาไป ลดเอาไปพ่นเอาไปฉีดเอาไป
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ให้สัตว์เข้าไปในปากในท้องหรือ
ใช่แล้วแหละหนา หลายอย่างด้วยแหละค่ะ มดปวกด้วยหนาแหละท่านเอ๋ย ไหนจะปลาอีกท่านเอ๋ย ไหนจะกบเขียดเลยนั่นแหละหนอ พ่นตามท้องไร่ท้องนาท่านนึกออกไหมล่ะพอ งูนั่นหนอก็ตายเช่นกันแล
อ๋อ ใส่ไปในน้ำทีเดียวมันก็เข้าปากทุกตัวอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย นี่กรรมเลยอย่างนี้แหละหนา
กูกัดข้าวกำจัดข้าว
ปู
จึงอยากบอก
ข้าว
กับข้าว
ผู้คนแหละครา
อ๋อเหรอ
โรยอาหารพวกนี้ไง
ระวังตัวไว้หนากรรมมีแน่นอน
เพราะตอนเด็กๆก็เห็นพ่อเอาไปทำ
โอ้ย
ชาตินี้จึงเป็นหญิงแหละท่านเอ๋ย ร่างกายเลยจึงระบมหมดแหละหนอ เพราะกรรมทำไว้แหละพอ มากมายหนอเห็นเป็นเช่นนั้นแล
แล้วบุญกุศลทำมาตลอดตั้งแต่เด็กบัดนี้ มีอะไรมาช่วยให้ยุติลดน้อยถอยลงบ้างไหม
บุญกุศลใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็มีกันนั่นแหละหนา ถึงได้มาถึงตรงจุดนี้แหละครับ
ออกมาถึงนี้ได้ก็แสดงว่าเอาบุญเก่าที่ทำมาใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
มาเจอทางออกทีนี้ขอชดใช้ไปเลยสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ชดใช้สรรพสัตว์นะท่านแล อธิษฐานแท้นั่นแหละหนา เอาใบสีมาแหละครา ขอขมากรรมนั่นแล หากชาติใดชาติไหนหนอ ที่ตัวข้านี้เอ่ย เบียดเบียนสรรพสัตว์ทุกสิ่งแล ทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจแหละหนอ ให้ท่านต้องตายหรือทุกข์ทรมานพอ บัดนี้หนอขออโหสิกรรมแล
อ้าวก็พร้อมจะทำใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน
ทั้งหมดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้กรรมนั้นหลุดลอยนั่นแหละหนอ 60 วันนั่นแหละพอ
60 วันโอเคเปล่า
ค่ะ
ต้องโอเค
กับสัตว์ที่ตายมากมายท่านเอ๋ย กรรมนี้เลยถ้าไม่หมดนั่นแหละหนอก็ต้องเจออีก2ชาตินั่นแหละพอ
ชุดขาวสองชุด
ต้องเสวยกรรมหนออีกนั่นแหละ
เสวยกรรมอีก60 วันก็ถือว่าคุ้มจะได้ปิดบัญชี ต้องทำอะไรบ้าง
บายสีใช่ไหมท่าน
ใช่
ได้บอกกันแล้วแหละหนาชุดสังฆทานนั่นแหละคราผักนั่นหนามาได้ไหมแล
ได้
ยา
เอาผัก
ค่ะ
รักษาโรคด้วยท่านเอ๋ยชุดขาวเลย2 ชุดนั่นแหละหนาพระพุทธรูป1 องค์นั่นแหละค่ะเพื่อเป็นสักขีพยานหนาขอขมานั่นแล
อ้าวได้เปล่า
ได้ค่ะ
ปล่อยสรรพสัตว์ท่านเอ๋ยอีก50
ได้
ตัวเลยนั่นแหละหนอทำได้ไหมเล่าพอ
ได้ค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
ต้นเดือนกันยาค่ะหลวงพ่อ
ต้นเดือนกันยา
ค่ะ
ต้นเดือนกันยา เริ่มงานเลย เรียบร้อย
ค่ะ
ก็ สรรพสัตว์ทั้งหลายเอ๋ยถอนกำลังออกหน่อย เขาจะไปได้ เตรียมตัวแล้วก็บำเพ็ญเพียรให้ตามนี้อย่าให้เจ็บให้ปวดอย่าให้ทุกข์ให้ทรมานเลย ขอท่านเทวดาบอกสรรพสัตว์ด้วย ว่าถอนกำลังออกหน่อย
ก็ได้แหละท่านแลสรรพสัตว์แท้นั่นแหละนะรอแต่บุญนั่นแหละคราจะส่งผลหนาไหมเล่าแล
หลวงพ่อเจ้าคะและที่ลูกเจ็บหน้าอกอยู่ณตอนนี้นี่เป็นเพราะสรรพสัตว์ใช่ไหมคะ
เพราะ พิษที่เธอใส่ไว้ในน้ำ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ๋อ
เข้าไปในปาก
ทั้งพ่นทั้งฉีดเลยแหละหนา
ค่ะ
เอาเธอสมมติเธอเป็นปลาแล้วกันเธอเป็นกบแล้วกัน
พ่นก็คือพ่นฆ่าแมลง
กบก็ว่ายน้ำปลาก็ว่ายน้ำเต่าก็อยู่ในน้ำใช่ไหมกุ้งหอยปูทั้งหลาย
ทุกอย่าง
มันก็ดำน้ำอยู่ในนั้นน่ะแล้วน้ำมันก็ต้องเข้าไปในท้องเนี่ยแล้วมันแสบมันไส้ใช่ไหมมันตายใช่ไหมเปล่าท่านเทวดา
อ๋อ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำตอนเป็นหนุ่มเลยแหละนะพอแก่ตัวมาก็หันหน้าเข้าวัดแลถึงได้เหตุการณ์เช่นนี้ไงท่านถึงได้เจอบุญตรงนี้ไงเล่าเอ๋ย
ถึงได้มีบุญ
อ๋อไม่งั้นก็เธออาจจะ <laughs> มีเรื่องน่าปวดหัวอีกมากมายเสียเงินด้วยเจ็บด้วยอาจจะไม่หายด้วยใช่ไหม
เบียง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าวโอเค ตามนี้ รายต่อไป